สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูดวงเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างลูก อ่า โควิดนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนก็ ไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ เราก็ใช้วิธีการเรียนแบบนี้กันก่อนนะคะ แต่เราก็เรียนได้นะลูกนะ ให้มีความตั้งใจนะคะ เอาวันนี้เรามาดูในเรื่องของการประมาณนะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการประมาณนะคะ การประมาณคืออะไร การประมาณก็คือการบอกจำนวนนะคะ ของสิ่งต่างๆอย่างคร่าวๆนะคะ โดยไม่ได้ให้อ่าไม่มีความละเอียดมากนักนะคะ โดยเราจะใช้การประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มพันนะคะ ซึ่งจำนวนที่เราได้จากการประมาณเราจะเรียกว่าค่าประมาณนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนเปิดดูในหนังสือเรียนของนักเรียนควบคู่ไปด้วยเลยนะคะ ในหน้า ยี่สิบสอง และหน้า ยี่สิบสาม อ่ะเตรียมมาแล้วยังลูก อ่ะไปหามาเลยนะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป สี่นะคะ เรื่องของการประมาณนะคะอ่ะเราเคยประมาณอะไรบ้าง อ่ะอย่างเช่น เราไปโรงเรียนคุณครูถามว่าหนูมีส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ลูก อ่ะเราก็จะบอกไปว่าประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรครับ ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ อ่านี่เราเรียกว่าการประมาณนะคะ อย่างเช่นประมาณส่วนสูงประมาณน้ำหนักของตัวเองนะคะ ประมาณราคาสินค้า อ่าเราไปตลาดนัด เราเดินดู เราก็ยืนมองเสื้อผ้า ชุดสวยๆอยู่นะคะ เราก็คิดในใจ เอ๊ะ ชุดนี้น่าจะประมาณ แปดสิบ บาทได้ไหม อ่า เราก็ไปถามแม่ค้าใช่ไหมคะ นี่คือการประมาณนะคะ โดยใช้จำนวนเต็มสิบ นะคะ จำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มพัน แล้วคำว่าจำนวนเต็มสิบคืออะไร ตอบคุณครูได้ไหมคะ จำนวนเต็มสิบ ติ๊กตอก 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 เอาคิดคิดคิดก่อนเร็ว ตาดู หูฟัง สมองคิด เอาเร็วเร็ว ติ๊กตอก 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 จำนวนเต็มสิบก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่ง ร้อย หรือว่า สิบ สิบ ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด สิบ สิบสอง สิบ สิบสาม สิบ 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 คืออะไรจำได้ไหมลูก สิบ สิบ คือหนึ่งร้อย สิบเอ็ด สิบ คือหนึ่งร้อยสิบ สิบสอง สิบ คือหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสาม สิบ คือหนึ่งร้อยสามสิบ สิบสี่ สิบ คือหนึ่งร้อยสี่สิบ เก่งมากจำได้ไหมจ๊ะ นึกดีๆนะ นี่คือจำนวนเต็มสิบ นะคะ ซึ่งที่เราจะเรียนกัน เอามารู้จักจำนวนเต็มร้อยสักนิดหนึ่ง จำนวนเต็มร้อยก็จะเป็นอะไรบ้างอะลูก หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย สิบร้อย สิบเอ็ดร้อย สิบสองร้อย สิบเอ็ด สิบร้อยคือ หนึ่งพัน สิบเอ็ดร้อยคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบสองร้อยคือ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ไปเรื่อยๆ เราเรียกว่าจำนวนเต็มร้อยนะคะ แต่ที่คุณครูพูดให้ฟังนี้ ให้เราได้รู้ก่อนว่าการประมาณคืออะไรนะคะ ได้ไหมลูก เรามาดูกันนะคะลูกในเรื่องของการประมาณนะคะ หนังสือเรียนของนักเรียนเนาะหน้ายี่สิบสองเลยนะคะ เรื่องของการประมาณนะคะ การประมาณก็คือการบอกจำนวนสิ่งต่างสิ่งของต่างๆอย่างคร่าวๆนะคะ โดยจำนวนที่ใช้ในการประมาณก็จะบอกเป็นจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มพัน ซึ่งจำนวนที่ได้จากการประมาณนี้เราก็จะเรียกมันว่าค่าประมาณนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมารู้จักในเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ นะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ นี่อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้ลูกฟังเมื่อกี้นะคะ เรามารู้จักจำนวนเต็มสิบกันก่อน ก่อนที่จะเรียนในเรื่องของการประมาณนะคะจำนวนเต็มสิบก็จะมีนี่ไงเริ่มนับเลยลูก เราเริ่มจากศูนย์เพิ่มมาทีละสิบนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ตรงนี้คือ สิบ สิบ นะคะ ที่เราเรียกว่าหนึ่งร้อย สิบ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบ สิบสอง สิบ สิบสาม สิบ จุดสามจุดนี้คือมีอีกนะคะ อะไรอีกบ้างอะลูก สิบสี่ สิบ สิบห้า สิบ สิบหก สิบ สิบเจ็ด สิบ นะคะ สิบสี่ สิบ ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบห้า สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหล่านี้เราเรียกว่าจำนวนเต็มสิบนะคะ อ่า ซึ่งประเดี๋ยวเราจะมาฝึกหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ อ่ะ ลองมาดูกันลูก ครูจะให้เราหาค่าประมาณนะคะ อ่า เรามาลอง ลองมาดูนะคะ การหาค่าประมาณนะคะ ตัวอย่างเนาะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของสิบสอง อ่ะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของสิบสองนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่า สิบสอง นี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ระหว่าง สิบ และยี่สิบนะคะ อ่า สิบสอง อยู่ระหว่าง สิบ กับ ยี่สิบ นะคะ อ่าแล้วทีนี้เรามาดูกึ่งกลางนะคะกึ่งกลางของจำนวนตั้งแต่สิบจนถึงยี่สิบ นะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ สิบห้าตรงนี้เราเรียกว่าจุดกึ่งกลางนะคะจุดกึ่งกลางแล้วทีนี้นักเรียนดูว่าสิบสอง นี่ สิบสองอยู่ตรงนี้นะคะสิบสองอยู่ใกล้สิบหรืออยู่ใกล้ยี่สิบมากกว่ากันลูก อ่าสิบสองอยู่ใกล้สิบมากกว่านะคะค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของสิบสองก็คือสิบนั่นเองนะคะ อ่า นะคะการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะในเมื่อเราเขากำหนดจำนวนใดมาสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนคือจะต้องรู้ว่าจำนวนนั้นอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด เมื่อหามาได้แล้วว่ามันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดให้ให้เราหาจุดกึ่งกลางก่อน นะคะหาจุดกึ่งกลางให้เจอก่อน เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางของสิบถึงยี่สิบก็คือสิบห้าแล้วเรามาดูว่าสิบสองนี้อยู่ใกล้จำนวนใดอยู่ใกล้สิบหรืออยู่ใกล้ยี่สิบมากกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นนี่สรุปได้ว่าสิบสองอยู่ใกล้สิบมากกว่าก็แสดงว่า ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของสิบสองก็คือสิบนะคะตอบได้เลยอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกนะคะตัวอย่าง อ่า ต่อไปนะคะมาดู นี่ ให้เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของห้าสิบแปด ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าจำนวนเต็มอ่าจำห้าสิบแปดนี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดก็คืออยู่ระหว่าง ห้าสิบกับ หกสิบนะคะ อ่าอยู่ระหว่างห้าสิบกับหกสิบจุดกึ่งกลางของจำนวนนี้คือห้าสิบห้า นะคะเห็นไหมมันมาอยู่ที่นี่นับมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมคะจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดกึ่งกลางของมันคือห้าสิบห้าแล้วเรามาดูทีนี้ว่าห้าสิบแปดนะคะอยู่ใกล้ ห้าสิบหรืออยู่ใกล้หกสิบมากกว่ากันนี่คือห้าสิบแปด เห็นไหม ห้าสิบแปดอยู่ใกล้หกสิบมากกว่าเห็นไหมมันเลยจุดกึ่งกลางมาแล้วนะคะมันมาอยู่ทางนี้แสดงว่าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของห้าสิบแปดคือหกสิบนะคะ ได้ไหมลูก อ่ะหรือเรามาดูนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งในหนังสือของนักเรียนเลย เปิดเลยค่ะ หน้า ยี่สิบสาม นะลูกในหนังสือเรียนนะคะ เอามาดู ให้พิจารณาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ นี่เขายกตัวอย่างมานะคะ อ่ะ เราลองมาดูซิ หาจำนวนแรกก่อน ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ สิบสาม นะคะ อ่า ลุงสนปลูกต้นมะพร้าวไว้ สิบสาม ต้น ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ สิบสาม คืออะไร ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า สิบสาม นี้อยู่ระหว่างจำนวนใดคะ สิบสาม อยู่ระหว่าง สิบ กับ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้มันต้องเป็นจำนวนเต็มสิบ เพราะเรากำลังหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ นะคะ อ่ะ สิบ กับ ยี่สิบ นะคะ จุดกึ่งกลางก็คือ สิบห้า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง อ่ะ เราลองมาดู สิบสาม สิบสาม ยังไม่ถึงจุดกึ่งกลางเลย มันอยู่ใกล้ สิบ มากกว่าอยู่ใกล้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น สิบสาม นะคะ อ่า อยู่ใกล้ สิบ มากกว่า ยี่สิบ ดังนั้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม สิบ ของ สิบสาม คือ สิบ นะคะ ก็แสดงว่าลุงสนปลูกมะพร้าวประมาณ สิบ ต้นนะคะ นี่คือตอบเป็นค่าประมาณ อ่ะ ต่อไปดู ลุงสนปลูกมะม่วง ยี่สิบห้า ต้น หาค่าประมาณของยี่ อ่ะ ขออภัยค่ะ ลุงสนปลูกมะม่วง ยี่สิบเจ็ด ต้น หาค่าประมาณของมะม่วง ยี่สิบเจ็ด ต้นนี้ว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า ยี่สิบเจ็ด นี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด นั่นก็คืออยู่ระหว่าง ยี่สิบ กับ สามสิบ นะคะ ยี่สิบเจ็ด อยู่ระหว่าง ยี่สิบ กับ สามสิบ แต่ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมเลยจุดกึ่งกลางไปแล้ว จุดกึ่งกลางของจำนวนนี้คือ ยี่สิบห้า อยู่เลยจุดกึ่งกลางมาแล้วมันอยู่ใกล้ สามสิบ มากกว่า ก็แสดงว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สามสิบ นั่นเองนะคะ ได้ไหมลูก อ่ะ หรือว่าดูตัวอย่างอีกนะคะ อ่า นี่คุณครูมีตัวอย่างมาให้อีก หาค่าประมาณของ สิบห้า เป็นจำนวนเต็มสิบ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า สิบห้า นะคะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดก็คืออยู่ระหว่าง สิบ กับ ยี่สิบ นะคะ แต่ สิบห้า นี้เป็นยังไงลูก มันอยู่กึ่งกลางพอดีนะคะ ในกรณีที่มันอยู่กึ่งกลางพอดีมีข้อตกลงว่า ให้เราเอาจำนวนที่มากนะคะ เป็นค่าประมาณ ก็แสดงว่าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ สิบห้า นั่นก็คือ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้ถือเป็นข้อตกลงว่าให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่านะคะ ในกรณีที่มันอยู่จุดกึ่งกลางพอดีนะคะ อ่า ได้ไหมลูก การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ อ่าดูอีกดูอีก เดี๋ยวมีอีกนะคะคุณครูมีตัวอย่างมาให้อีกเพื่อสร้างความเข้าใจกับพวกเรานะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าดู ให้พวกเรานะคะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ อ่า ถ้าในกรณีที่มันเป็นหลักร้อยแบบนี้เรารู้แล้วนี่เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนี่เราดูข้างหลังเลยนะคะ จำนวนเต็มสิบด้านหลังคือ ยี่สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราดูก่อนว่าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่กึ่งกลางพอดีตามข้อตกลงคือ ถ้าอยู่กึ่งกลางพอดีให้เราเอาจำนวนที่มากนะคะ ก็แสดงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างอีกนะคะ เราต้องดูตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจของเรานะลูก อ่ะ ดูนะคะ ให้เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่ะ เต็มสิบ นะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด นี่ ดูนะ สองตัวข้างหลังนี้นะคะ สี่สิบสอง ก็ต้องอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จุดกึ่งกลางของมันคือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อยู่ใกล้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มากกว่า ก็แสดงว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ งงไหมกับการกำหนดระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ งงไหมลูก อ่า คุณครูกำหนดให้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แล้วให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เราดูข้างหลัง นี่ สี่สิบสอง แล้วจำนวนเต็มสิบ เรารู้แล้วว่าเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า ตรงนี้ โอเคไหมลูก อ่า ต่อไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยเก้าสิบหก อ่ะ เห็นไหมนี่ เก้าสิบหก จำนวนเต็มสิบ อะไรอ่ะลูก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ เก้าสิบ สิบ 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 ก็คือ อะไรคะ สิบ สิบ คือ อะไรเอ่ย อ่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยเก้าสิบหก ก็คืออยู่ระหว่าง เก้าร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพัน เห็นไหม เก้าสิบ แล้วก็อีกสิบก็เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน อ่ะ แล้วจุดกึ่งกลางของมันคือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าร้อยเก้าสิบหก อยู่ตรงนี้ เลยกึ่งกลางมาแล้ว อยู่ใกล้กับ หนึ่งพัน มากกว่า เพราะฉะนั้นค่าประมาณของจำนวน ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยเก้าสิบหก ก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ อืม พอจะได้ไหมลูกค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างให้เราดู ได้ไหมคะ อ่า มีอีกไหม ในหนังสือเรียนของนักเรียนมีอีกไหมลูก อ่า นี่มาดูนะคะ ตัวอย่างในหนังสือของเรา หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ นี่ ลุงสนปลูกมะนาว เก้าสิบแปด ต้น หาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าสิบแปด นะคะ เก้าสิบแปด จำนวน ตรงนี้เขาให้เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่า เก้าสิบแปด อยู่ระหว่างจำนวนใดกับจำนวนใดนะคะ เก้าสิบแปด อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบคือ เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อย นะคะ เพราะว่า สิบ สิบ คือ หนึ่งร้อย เนาะ สิบ สิบ คือ หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ระหว่าง เก้าสิบ กับ สิบ สิบ นั่นเองนะคะ อยู่ระหว่าง เก้าสิบ กับ สิบ สิบ ก็คือ สิบ สิบ ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ เก้าสิบแปด อยู่ตรงไหน เก้าสิบแปด อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ หนึ่งร้อย มากกว่า อยู่ใกล้ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มสิบของ เก้าสิบแปด ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ ก็แสดงว่าลุงสนปลูกมะนาวประมาณ หนึ่งร้อย ต้นนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะ ลุงสนปลูกมะละกอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต้น อ่ะ เราก็ต้องดูก่อนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด ก็คืออยู่ระหว่าง สิบสี่ สิบ กับ สิบห้า สิบ สิบสี่ สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบห้า สิบ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หรือเราดูตัวหลัง เห็นไหมสี่สิบสี่ มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดก็ต้องอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบ สี่สิบกับห้าสิบแล้วหนึ่งร้อยนี้เราเอามาใส่เลยนะคะก็คืออยู่ระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบมันต้องเป็นสิบ นะคะเพราะเราหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบอ่านี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้หนึ่งร้อยสี่สิบมากกว่าใกล้หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเอง อ่ะต่อไปดูอีกนะคะ ลุงสนปลูกพริกสองร้อยแปดสิบห้าต้น หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของสองร้อยแปดสิบห้านะคะ อ่า นี่ดูแปดสิบห้า อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดคะ แปดสิบกับเก้าสิบ สองร้อยใส่เหมือนเดิมหรือ นะคะ สองร้อยแปดสิบก็คือยี่สิบแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบก็คือยี่สิบเก้าสิบนะคะตรงนี้สองร้อยแปดสิบห้าอยู่ระหว่างสองร้อยแปดสิบและสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบห้าอยู่ตรงไหนนี่อยู่กึ่งกลางพอดีตามข้อตกลงถ้ามันอยู่กึ่งกลางพอดีให้เรา นี่เอาตัวที่มากก็แสดงว่าสองร้อยแปดสิบห้านะคะ จำค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของสองร้อยแปดสิบห้าก็คือสองร้อยเก้าสิบนั่นเองนะคะอ่า ต่อไป ลุงสนปลูกต้นไม้ทั้งหมดหกร้อยสองต้น อ่าดู เราก็ต้องหาว่า หกร้อยสองอยู่ระหว่างค่าประมาณจำนวนเต็มสิบใดนี่สอง อ่าถ้าเรานับมาทีละสิบ ยี่สิบใช่ไหมคะจำนวนเต็มสิบมันก็ต้องอยู่ระหว่างสิบกับยี่สิบ ได้ไหม อ่ามันก็อยู่ระหว่างค่าประมาณของหกสิบ สิบอ่าหกสิบ สิบก็คือหกร้อย หกสิบเอ็ด สิบก็คือหกร้อยสิบเพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างหกร้อยกับหกร้อยสิบถ้าตรงนี้เราเปลี่ยนเฉพาะที่เป็นถึงหลักสิบนะคะเพราะว่าเราเรียนค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะลูก อ่าก็จะอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนี้เพราะฉะนั้นค่าประมาณนะคะเป็นจำนวนเต็มสิบของหกร้อยสองก็คือหกร้อยนั่นเองนะคะ อ่านี่คือการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ ได้ไหมพอจะเข้าใจไหมคะ อ่า ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะลูก